โอเคครับเรา มาต่อนะครับหลังจากที่เราไปบุกนะครับ
I don't like anyone
It's so quiet.
โรงงานอะไรไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้เหมือนเราจะเจอผีร้ายเลยว่ะ
Quiet.
What's that?
ดูไอเบนไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นี่ว่ะ
No, they did.
อุ้ย น่ากลัวจังเลย ไปเราไปหาผีร้ายดีกว่า
The city is crawling with Ghost Freak's monster army. We have to track him down and stop this madness.
ไหนกดฟิกมันอยู่ไหน โอ้ย อุ้ย เฮ้ย โดนเกอร์ อุ้ย มาหมดละ ก็เฮียแล้วเพิ่งมาเองเซตแรกมา อุ้ยไอตัวนี้มันต่อยหนักว่ะ เป็นนักมวยเหรอมึงไปต่อยมวยไทยเถอะถ้าขนาดหนักขนาดนี้ ไปต่อเลย เครื่องยนต์แรงจังเลยนะตัวนี้เนี่ย อุ้ยไอ้เหี้ยมันปล่อยโซน่า โซน่าร้ายแรงครับเป็นโซน่าแบบ โซน่าอันตราย ว้ายว้าย แป๊บหนึ่งสิจ้าพี่จ๋า อุ้ยมันปล่อยขึ้นโซน่าเฮีย ห้องเป็นปลาวาหน่อยไอ้สัตว์ อุ้ยโทษทีพี่ ดูมันลำอะไรของมันวะนะไอตัวด้านหลังอะ อุ้ย เขามีแต่ลำแห่ฝนไอ้เหี้ยนี่ลำเรียกพายุทอร์นาโดอุ้ยไอ้เหี้ยไปล้อมันไงอุ้ยเกือบโดน เวลาฮะ มาสิจ้าว้าย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงจ้าแป๊บนึงจ้า คะแนนบอลดีกว่าตัวมันเกรียนอุ้ยอยากเล่นฮิตบาร์ด้วยไม่ได้นานละ <laughs> สัตว์จะตาย อุ้ย ฮิตบาร์กูเก่งขนาดนี้เลยเนี่ยกูไม่ได้จับนานเนี่ยกูเพิ่งรู้นะฮิตบาร์กูเก่งขนาดนี้เลย เอาแย่แล้วพวกมึงเอาเจอท่าใหม่แล้วนะอุ้ย อุ้ยแป๊บนึงดิไอ้เช่นนี่สัตว์เอาตายเลยนะเขาเล่นเอาสังคมไม่ใช่นี่ก็เอาตายสัตว์ขายวะแก อุ้ยกูรู้ว่าฮิตบาร์เราเก่งขนาดนี้เลยวะ เอาสวยสิพวกมึง โซนิกรูสคืออะไรอ่ะรูส อุ้ยฮิตบาร์แล้วเก่งขนาดนี้เลยแล้ววะเนี่ยเพิ่งรู้ โอ้ยแย่โอ้ยแย่ โอ้ยยาโอ้ยยา เอื้อเอื้อ เอื้อ แม่นางมันต้องโผล่มาแน่เลยครับไอ้พวกผีร้ายเนี่ยเฮ้ยจะตก เอื้อ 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 เอื้อเอื้ออันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ วางก่อน ก็
Time to unleash the four fists of justice.
ต่อยเลยหมัดเปล่าก็พอ อ๋อเราต้องเอาไว้
Ben, I've tapped into the building schematics. I think forearms would help here.
เฮ้ยอีนี่ก็สั่งจังเลยแป๊บหนึ่งสิจ๊ะ กำลังดันอยู่เนี่ย คุณต้องลงมาในท่อด้วยครับ เรารู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเลยวะหนากูว่าแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับเรามีพายุทอร์นาโดไฟโลกันอยู่ นี่ถ้ากูรู้ว่าตัวเก่งขนาดนี้เนี่ยกูเล่นตัวนี้นานแล้วเนี่ย โดนกูอุ้ยไอ้ ทอร์นาโดเฮียเนี่ยมันติดตามด้วยเนี่ยมึงมีฝั่ง GPS ตัวเนี่ยไอ้เฮีย โดนไฟดิพวกมึงอะมอมมี่ แป๊บนึง เรายังไหวอยู่เว้ย สะพานขาดต้องฟูอาร์ละ แล้วก็ดันตรงนี้ โอ้ อย่าบอกนะว่า อย่างดีเว้ย อย่างนั้นมันก็ไม่ใจร้ายขนาดนั้น ไอ้ควายเฮ้ยมึงโง่ปะเนี่ยเออ อันนี้คืออะไรให้เราเหยียบเหรอ แล้วถ้าเราไม่เหยียบอ่ะ อ๋อเราก็แค่ดันอันนี้เข้ามาไง เฮ้ยกูนี่มันอัจฉริยะนี่ว่ะ ไป ดันเลยครับ ป๊าบแล้วก็ต้องเป็น แคนนอนบอลครับ
Cannonbolt should give your efforts a big bounce here.
ไป เมืองมันไม่มีใครอยู่เลยเนี่ย อุ้ย ตกใจหมดสัตว์ โดนกู อุ้ยอุ้ยมันทืบเราสามตีเราตายตัวกูแตก มึงโรคจิตมากเลยนะตัวมึงเนี่ยรู้ตัวบ้างไหมเนี่ย โดนกูไงไฟโลกันอ่ะ โอ้ยเหี้ย อุ้ยมันเยอะมากครับคุณผู้ชมประมาณ3ตัว ไอ้เหี้ยนี่ก็หมุนในสัตว์แม่งหมุนทั้งเกมเลยอุ้ย ฉลาดจังวะ อุ้ยตัวเรามันมีท่าแบบเฟี้ยวๆเต็มเลยว่ะ ที่ผมรู้เรามีท่าแบบนี้ด้วยเนี่ย แป๊บนึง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  ขอเวลานอกขอเวลานอก มา มวยมีหลายยกเว้ย ยกนี้เป็นของข้าพี่น้อง อุ้ยไอ้เหี้ยนี่แล้วไอ้เหี้ยบ้าไอ้เหี้ยโรคจิต ไอ้เหี้ยโรคจิตแล้ว อุ้ยตัวมันถึกมากเลยเนี่ย เกือบตายเลยอะอยากเจอมันเนี่ย ก็แค่นั้นเบาอีกแล้ว
Check for ramps in your area. Looks like Cannonbolt could help you.
ไป เอ้า มันเป็นทางนี้ล่ะ อ๋อ ก็เอาไอ้วายขึ้นไป ไอ้ควาย หนังกลัวเนี่ย ไปดิเออ เฮ้ยทำไมมันขึ้นไม่ได้ ตามมันแหละ ก็ เฮ้ยนี่คุณผู้ชม ผมมันต้องเป็นฮิตบาร์แน่เลย
Didn't your mama ever tell you not to play with fire?
กูมาแล้ว กูไปไหนน่ะ ทางนี้แหละมั้งอ๋อนี่ไง โอเค โฟอาร์มมึงอะ โฟอาร์ม น่าจะเลื่อนไอเนี้ย ไอเคนอันเนี้ยผมว่านะ โอเคใช่ด้วย
I know you can't stand vegetables, but I think Wildvine's the best guy to use here.
ก็วายขึ้นไป ที่เกือบเกี่ยวไม่ติด ไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถูกแล้วมั้ง เสียงอะไรวะ มันดูไม่ค่อยโอเคเลยเฮ้ย ทำไมมันโกทางเนี้ยทางนี้ได้ปะ เออ ทางนี้แหละ ว้าย
Perfect! Take the train to the 39th Street station.
อุ้ย
We'll meet you at the pier.
สู้บนรถไฟครับ ทั้งเมืองนะครับไม่มีคนนะครับแต่บนรถไฟกลับมีคนนะโอ้ my god นะชีวิตเนี่ยกูงงมากเลย สวยจัด ตีแม่งตกรถไฟไส้เวน โอ้ยลุมสวิกกิ้งแล้วไม่ชอบเลยอ่ะพวกเนี้ยแม่งลุมเว้ย พระเอกนะเว้ยใจเย็นสิ หมดยัง เหลือไอหมาในไอหมาขี้เลื้อน ไปไหนไปมึงอะ เฮ้ยตกใจหมดสัตว์ ไอเช่นนี้ก็วาร์ปได้ ไอเช่นนี้ก็วาร์ปได้ โอ้ยต่อยหนักอีก โอ้ย งงอะดิ มึงงงอะดิไม่เคยโดนท่าเนี้ย โดนโกโดนโกโอ้ย มา ไปโลกัน โอ้ตาลายหมดแล้วโอ้ยเฮียโอ้ยโอ้ยเร็วเร็ว สวยจัดเลยหมดแล้วมั้ง โอ้โหในที่สุด
You have done well, my
อุ้ยนี่มันวิวแก๊กนี่มา
Nurian ally. And one good turn deserves another. So much power! Yes, now go use it to claim the Omnitrix as your own, and finally rid us both of that insufferable brat Tennyson once and for all! <laughs>
เฮ้อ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 
The fool thinks he is hunting me, but the hunter shall soon become the prey.
ร้องดิมึง